สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay dot in dot th ครับ เกมแรกกับเกม Action อาร์ พี จี จาก Nexon ที่หลายคนรอคอย Dark Avenger 3 ที่ครั้งนี้ได้เปิดให้บริการกันแล้ว กับรูปแบบการเล่นที่โหดสะใจ hardcore ตามสไตล์ซีรีส์นี้ ด้วยระบบการเล่นที่มีคลาสให้เลือกเล่นที่ สาม อาชีพ ระบบการต่อ skill ที่สนุกและรุนแรง รวมไปถึงระบบการตกแต่งศัลยกรรมหน้าตา ทรงผมให้มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร แถมด้วยกราฟิกสุดจะอลังการ บอกเลยว่าเกมนี้ perfect จริงๆครับสำหรับชาวป๋องเขียวอยากรู้ว่าเกมนี้เข้าเล่นอย่างไร ใต้คลิปมีลิงก์บอกวิธีอยู่นะครับ เกมที่ สอง กับ Drakomon เกม อาร์ พี จี ที่มีแรงบันดาลใจจากโปเกมอน เกมเลี้ยง monster ชื่อดัง กับแนวเกมที่คล้ายคลึงกัน ด้วยการผจญภัยพร้อมกับเหล่า monster ที่มีให้เก็บเลี้ยงมากถึงร้อยกว่าชนิด ระบบ skill ของ monster ที่มีจุดเด่นแตกต่างกัน แผนที่ออกสำรวจที่กว้างใหญ่ไพศาล และ quest ภารกิจอีกมากมาย ใครที่ชอบสไตล์โปเกมอนเกมนี้ถือว่าน่าสนุกเลยทีเดียวครับ เกมต่อไปกับ Boxing Angel เกมต่อสู้ อาร์ พี จี ที่มีจุดเด่นคือ ตัวละครผู้หญิงที่สวยและน่ารัก โดยผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นโค้ชคอย train เหล่าตัวละครหญิงนั้นเป็นนักสู้สุดยอด ที่ตั้งเป้าหมายว่าจะชิงแชมป์ระดับโลกให้ได้ นอกจากเหล่าสาวสวยที่เป็นตัวละครหลักแล้ว ยังมีระบบการเล่นและลีลาการต่อสู้ที่เรียกว่าอลังการและเท่มากๆ และระบบแต่งชุดเสริมสวยให้นักสู้สาวอีกมากมายตามความชอบ บวกกับเสียงพากย์สไตล์อนิเมะ ชายหนุ่มคนไหนอยากลองสัมผัสเกมนี้บอกเลยมีฟิน แฟนๆซีรีส์ Tales of ทั้งหลายมาพิสูจน์ภาคใหม่กันกับ Tales of The Ray เกม อาร์ พี จี ที่มีการเล่าเรื่องสุดสนุก กับตัวละครจากซีรีส์ที่ปรากฏมากถึง หนึ่งร้อย กว่าตัว และยังสามารถนำมาเข้าปาร์ตี้ได้ รวมไปถึงยังยกระบบการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้มาไว้บนมือถือ เรียกว่าเหมือนคอนโซลยังไงอย่างนั้น ระบบการอัปเกรดตัวละครทั้ง skill และความสามารถ และกราฟิกสุดแจ่ม นี่คือซีรีส์ Tales of ที่ดีที่สุดบนเวอร์ชั่นมือถือ ยืนยันมาขนาดนี้ไม่โหลดไม่ได้แล้ว หาเกมแข่งรถมันๆอยู่ใช่ไหม งั้นลองเกมนี้ Toykart เกมแข่งรถสุดแฟนตาซีที่มีรถหลายชนิดให้เลือกเล่น และแข่งขันกันแบบสนุกสนาน สนามแข่งที่ท้าทายที่สามารถประชันความเร็วสูงสุด หก คน ระบบการตกแต่งรถคู่ใจให้ซิ่งแรงเร็วกว่าใคร และระบบ skill กับสัตว์เลี้ยงที่จะคอยช่วยให้คุณเป็นเจ้าสนาม ใครรักความเร็วเกมนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ และนี่ก็คือ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไร สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Mustplay ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช กันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ